สวัสดีครับผมช้างนะครับ
สวัสดีครับ แล้วผมแบงค์ครับ
ครับวันนี้เราก็มาจากเพจรัฐาแอนโคนะครับ ก็ตอนนี้เป็น EP 2 ของเราแล้วนั่นเองนะครับ ที่เราจะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบบ้านนะครับ วันนี้คือทุกคนน่าจะเห็นต้นคลิปแล้วที่ว่าผมเอาในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 วันนั้นผมขับรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพผมเห็นเลยครับว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยคือเยอะมาก
อือฮึ
คือมันไปทั่วทั้งประเทศเลย
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามีคำถามอยากจะมาขอคำปรึกษากับคุณแบงค์ว่าเราจะออกแบบบ้านยังไง
อือฮึ
ให้แก้ปัญหาในเรื่องของพวก PM 2.5 นี้ได้บ้าง
วิธีการแก้ปัญหาใน part ของงานสถาปัตย์หรือว่าการออกแบบอะระบบหลักๆของการแก้ปัญหาเนี้ยจะมีทั้งหมด2ระบบด้วยกัน
สองระบบ
โดยระบบแรกอะจะเป็นระบบที่เราใช้ธรรมชาติหรือใช้สภาพแวดล้อมหรือพวกต้นไม้พวก landscape เข้ามาช่วยเป็นตัวกลั้นหรือตัวกรองสิ่งเหล่านั้นนะครับก่อนที่จะเข้ามายังในเขตพื้นที่ของบ้านอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นพวกแบบ
อ่าอือหือ อือหือ
ระบบกรองอากาศเครื่องทำอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศต่างๆอันเนี้ยจะเป็นระบบที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา
อือหือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใน EP เนี้ยผมว่าเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของnatural หรือว่าการเอาต้นไม้เข้ามาแก้ไขปัญหาดีกว่าเนาะซึ่งผมอยากจะให้คุณแบงค์เนี่ยลองยกตัวอย่าง
ครับ อือฮึ
case study ที่เกี่ยวกับการแบบเอาต้นไม้มาทำ landscape ของบ้านใช่ไหม
ครับ
หรือว่าใส่ในมุมต่างๆอะไรเงี้ยพอจะแนะนำให้ดูสักสองสามหลังเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมเตรียม case study โครงการที่ออกแบบมาทั้งหมดประมาณ3เคสที่แตกต่างกัน
อืม
อย่างตัวอันเนี้ยจะเป็นตัวหลังแรกที่ผมลองออกแบบมาอันเนี้ยที่ดินอ่ะจะเป็นที่ดินหน้ากว้างประมาณ15เมตรแต่ว่าความลึกของที่ดินนะครับจะอยู่ที่ประมาณ20เมตรก็ใกล้เคียงกับตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหละที่ผมว่าไว้
อือหือ
นะครับแล้วก็ตัวบ้านอย่างในเคสเนี้ยครับเราจะดีไซน์ให้เป็นลักษณะของตัวบ้านอยู่กึ่งกลางตรงกลางของที่ดินนะครับ โดยเราออกแบบให้ตัวสวนนะครับอยู่บริเวณล้อมรอบของตัวอาคารหรือตัวบ้านวิธีที่เราจะทำให้แสงธรรมชาติกับเรื่องของการระบายอากาศสัมพันธ์กันกับตัวบ้านใน shape ประมาณนี้ครับก็คือการทำสวนเหมือนไหลเข้าไปในตัวบ้านเหมือน wrapping ตัวสวนนะครับเข้าไปยังตัวบ้านจะเห็นว่าตัวฟังก์ชันของตัวบ้านน่ะเราไม่ได้กระจุกรวมกันอยู่ที่ตรง
อืม
center ของตัว site อย่างเดียวแต่ว่าเรากระจายมันออกไปยังส่วนต่างๆเพื่อให้สวนสามารถไหลหรือว่า blend in เข้าไปยังตัวบ้านได้ จะเห็นว่าอย่างในผังเนี่ยครับเรามีคอร์ดกลางบ้านที่เป็นพื้นที่สีเขียว
อือหือ
แล้วก็จะมีสวนกลางบ้านที่จะไหลเข้ามายังโซนที่เป็นเหมือนกับ master bedroom หรือโซนห้องนอนนะครับแล้วก็อย่างโซนหน้าบ้านตรงเนี้ยมันคือพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่หนึ่งผืนที่เอาไว้ปลูกต้นไม้หรือว่าอาจจะใช้เป็นต้นไม้ต้นสูงหรืออาจจะเป็นต้นไม้พุ่มข้อดีของมันก็คือว่า ด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะ มันมีเรื่องของการจราจร เรื่องของความไม่เป็นส่วนตัว เรื่องของฝุ่นต่างๆที่เกิดขึ้น
อือหือ
ต้นไม้เหล่านี้ถ้าเราใช้เป็นต้นสูงอะครับ มันจะช่วย protect หรือว่าเป็น buffer buffer ก็คือการกั้น
อือหือ
มันก็จะกั้นเรื่องฝุ่นตรงนั้นก่อนที่จะเข้ามายังตัวบ้านได้ อันเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่ควรจะ add ต้นไม้เข้าไปก็คือโซนหน้าบ้านที่ติดกับถนนสาธารณะ
โซนหน้าบ้าน
อันเนี้ยจะเป็นตัว layout แรกที่ผมลองเอามานำเสนอนะครับ
งั้นก็คืออย่างที่บอกก็คือต้นไม้เนี่ยแทนที่เราจะเสียเงินไปกับการทำ facade ที่เป็นพวก
อือฮึ
อลูมิเนียมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยสามารถใช้ต้นไม้ที่ช่วยในการฟอกอากาศแล้วก็ยังช่วยให้ความร่มรื่นในบ้านได้อีกด้วยเนาะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเรารู้ว่ามันมีการคายน้ำออกมาใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
ลมก็จะหอบเอา มันเข้ามาในบ้านถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วบางทีไม่แน่ไอ้น้ำเหล่านี้อาจจะช่วยแบบดักจับฝุ่นนิดๆหน่อยๆได้บ้าง ก็ตอนนี้นะครับเราจะกลับเข้ามาสู่แปลนบ้านหลังที่2นะครับซึ่งแปลนบ้านหลังที่2เนี่ยเราได้โจทย์มาว่าอะไรนะ
โจทย์ของตัว case study ตัวเนี้ยครับก็คือว่าหน้าของตัวบ้านนะครับมีอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรแต่ว่าความยาวของตัวบ้านอาจจะอยู่ที่ประมาณ20
อ่าฮะ หน้าแคบมาก
เมตร
แล้วโจทย์ตรงนี้คุณแบงค์ดีไซน์มันยังไงบ้างอะครับ
อย่างของเคสเนี้ยด้านข้างอ่ะจะติดกับเพื่อนบ้านผมก็เลยรู้สึกว่าด้านข้างอ่ะคงได้วิวที่ไม่ได้ดีมากเพราะว่าที่ดินค่อนข้างจะแคบแต่ทีเนี้ยด้านหลังอ่ะเป็นเหมือนลานโล่งกว้างๆแต่ตัวแปรหลักก็คือไก่ที่อยู่ด้านหลังบ้าน
อือหือ อ๋อมีเล้าไก่อยู่หลังบ้านนั่นเองนะครับ
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้น direction ในการออกแบบบ้านหลังเนี้ยของผมก็คือว่า3ทิศที่มีอยู่รอบๆบ้านน่ะเป็นทิศที่ไม่ได้ดีหรือไม่ได้ทำให้ตัวบ้านน่ะเกิดวิวที่ดีหรือว่า
อ่าฮะ เกิดวิวเกิดภาพลักษณ์ที่สวยงาม
ใช่หรือว่าเกิดเป็นอะไรที่มันเป็น
อ่าฮะ
positive ของตัวบ้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น landscape ที่จะ add เข้าไปในตัวบ้านเนี้ยผมเลยใช้วิธีการทำเป็นเหมือน internal garden หรือเป็นคอร์ดกลางบ้านนะครับ ถ้าดูจากตัวผังเนี้ยจะเห็นว่าตัว landscape หรือว่าตัวสวนน่ะจะเหลือพื้นที่ไม่เยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าพื้นที่เป็นหน้าแคบแล้วที่เนี้ยฟังก์ชันอ่ะ
อือหือ
ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายทีเนี้ยไหนจะเรื่องกฎหมายด้วยหรืออะไรด้วยทำให้พื้นที่สีเขียวครับโดนกระจุกรวมกันอยู่ที่ตรงส่วนของกลางบ้านนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สีเขียวบางส่วนอยู่ด้านหลังบ้านด้วยเช่นกันส่วนด้านหน้าของบ้านน่ะจะเป็นเหมือนกับลานจอดรถหรือเป็นที่จอดรถเป็น driveway ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตัวบ้านน่ะจะเป็นลักษณะของตัว shape ตัว C
อือหือ
นะครับเพื่อทำให้ทุกส่วนของตัวบ้านนะสามารถมองลงมายังตัวขอดกลางบ้านได้แล้วตัวขอดกลางบ้านเนี่ยปัจจัยหลักของมันก็คือว่าทำให้ลมสามารถรับลมผ่านตัวขอดเนี่ยเข้ามาได้
อืม
แล้วกระจายออกซิเจนหรือว่าสิ่งที่ต้นไม้จะมอบให้กับตัวบ้านนะครับเข้าไปยังแต่ละฟังก์ชันของบ้านแล้วอย่างต้นไม้ตรงขอดกลางอันเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการกระจายออกซิเจนตอนที่ลมพัดเข้ามาเข้าสู่ตัวบ้านเราใช่ไหมครับแต่ว่าอีกโจทย์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องไก่ที่อยู่ด้านหลังบ้านอันเนี้ยในโครงการเนี้ยวิธีการแก้ของเราก็คือสวนหลังบ้านเราสามารถมันจะกลับกันกับเคสตัวแรกที่ผมลองยกตัวอย่างให้ก็คือต้นไม้อยู่ด้านหน้าเพื่อบล็อกเรื่องของฝุ่นด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างโครงการเนี้ยถนนด้านหน้าไม่ใช่ถนนใหญ่เพราะฉะนั้นฝุ่นที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะ
อ่าฮะ อือหือ
drop ลงน้อยกว่า อย่างด้านหน้าในเคสเนี้ยผมใช้ facade ในการแก้ปัญหาแทนแต่ว่า
อือหือ
โจทย์หลักๆของเราคือเสียงกับมลภาวะด้านหลังที่มาจากไก่หรือมาจากเล้าไก่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการกลับกัน เราจะเอาตัว buffer ที่เป็นต้นไม้ไปไว้หลังบ้านแทน ต้นไม้นอกจากจะ protect เรื่องของฝุ่น เรื่องของมลพิษต่างๆแล้ว
อือหือ
ยังสามารถป้องกันเรื่องของเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับ อืม
ถึงว่าแปลนบ้านเนี้ไม่มีห้องนอนอยู่ข้างหลังเลย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ห้องนอนอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าด้านหลังนี้จะเป็น ถึงแม้มันจะเป็นพื้นที่โล่ง แต่คุณอย่าลืมว่าพื้นที่โล่งเสียงจะก้อง แล้วไก่มีการขันมีการส่งเสียงตลอดเวลา หรืออาจจะช่วงเช้าค่อนข้างดังอะไรเงี้ยครับ เสียงจะยิ่งก้อง เพราะฉะนั้นต้นไม้เป็นสิ่งที่จะช่วยป้องกันความดังของเสียงอะที่จะเข้ามายังโซนตัวบ้านได้นะครับ
งั้นที่ผมอยากเห็นอีกอันนึงอ่ะที่เป็นตัวแปลนบ้านที่แบบหน้ากว้างอะครับคุณแบงค์
อ๋อได้ครับ
มีเตรียมไว้ให้ดูด้วยไหมครับ
เออมีครับ อันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมลองยกตัวอย่างมา อย่างเคสตัวเนี้ยครับโจทย์ของตัวบ้านหลังเนี้ยของตัว site ที่ดินตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่ดินหัวมุมถนน
อือหือ
จะมีถนนที่เป็นถนนสาธารณะสองทางนะครับ
อืม
จะเป็นบริเวณโซนด้านหน้าตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกโซนก็คือจะเป็นขนานยาวไปทางด้านหน้าบ้านที่ผมดีไซน์เป็นลักษณะของตัวบ้านที่เป็นหน้ากว้าง เพราะว่าอย่างตัวด้านหน้าแคบตรงเนี้ยครับจะเห็นว่ามีพื้นที่ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ด้านฝั่งเนี้ยที่เป็นหน้าแคบอะครับเป็นทางเข้าหลักของบ้านอะตัวบ้านจะดูไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นใช่ครับ
มันดูเล็กๆใช่ไหมครับแต่พอแบบ
บ้านจะดูเล็ก
อันนี้จะดูกว้างมากเลยเนาะ
อือฮึใช่ครับอันเนี้ยจะกลับกันเป็นกลายเป็นว่าเราสามารถทำทางเข้าอะครับอยู่ตรงด้านที่เป็นฝั่งด้านกว้างของตัวบ้านได้นะครับ
อืม
และอย่างตัวบ้านหลังเนี้ยพื้นที่ landscape ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าตัวบ้านน่ะค่อนข้างจะไม่ได้มีฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะขนาดนั้นเลยทำให้พื้นที่สีเขียวของบ้านเนี้ยมีขนาดเยอะได้อย่างด้านแคบตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเลยแต่ว่าใช้เป็นลักษณะของตัวสนามหญ้าหรือพื้นที่สีเขียวเสียส่วนใหญ่แล้วก็มีการดีไซน์ลักษณะของตัวต้นไม้
อือหือ
เพื่อทำหน้าที่บล็อกฝุ่นหรือว่าเสียงหรือมลภาวะต่างๆจากถนน อย่างตัวเนี้ยครับด้านหน้าของบ้านอะอยู่ด้านหน้ากว้างก็จริงผมมาลองมีการดีไซน์ตัวลักษณะของตัว landscape เป็นเหมือนกับ pocket garden เล็กๆโซนด้านหน้าจะเห็นว่าตัวหน้าบ้านอะเรายอมสละพื้นที่บางส่วนให้กับสาธารณะแต่ว่ายังอยู่ในขอบเขตที่ดินของเราอยู่นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้เราสามารถดีไซน์ให้เป็นลักษณะของตัวกระบะต้นไม้ได้ปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่เพื่อทำหน้าที่
อืม
protect เรื่องของความ privacy แล้วก็เรื่องของฝุ่นต่างๆก่อนที่จะเข้ามายังตัวบ้านได้บ้านหลังนี้เลยจะมีเหมือนกับสวน garden อยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วก็ได้ครับอย่างตัวบ้านหลังนี้เราจะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวด้านหลังของบ้านด้วยเช่นกัน
โอเคดีเลยครับ อ่าฮะ
มันมาจากอีกโจทย์หนึ่งของตัวบ้านนี้ก็คือว่าเราติดกับเพื่อนบ้านขนาดใหญ่ด้านหลังซึ่งเป็นหมู่บ้านเพราะฉะนั้นความเป็นส่วนตัวต่างๆก็จะโดน
อืม
drop ลงเพราะฉะนั้นเลยเอาตัว landscape เนี่ยครับเข้ามาช่วยสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้านได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดตัวโมเดลของตัวบ้านหลังนี้ให้คร่าวๆแล้วกันว่าหน้าตาของตัวบ้านน่ะหลังจากที่ดีไซน์ออกมาแล้วอะสวนจะช่วยให้ตัวบ้านอะโดดเด่นขึ้นยังไงได้บ้างนะครับ
ได้ครับ
อย่างเช่นตัวอันนี้จะเป็นตัว perspective ด้านหน้าของบ้านจะเห็นว่าตรงโซนนี้จะเป็นเหมือนกับผนัง เพราะว่ารถจะขับเข้ามาผ่านโครงการอะผ่านผนังตัวนี้
อืม
เพราะฉะนั้น landscape ตรงช่วงเนี้ยครับจะทำหน้าที่เป็นตัวบล็อกหรือว่าตัว protect ให้แสงหรือว่ามลพิษต่างๆ ไม่เข้าไปยังตัวบ้านนะครับ และอย่างตรงโซนด้านหน้าตรงนี้จะเห็นว่ามีเหมือนกับเป็น pocket garden หรือเป็น landscape เล็กๆอีกหนึ่งจุด เป็นเหมือนกับ welcome garden
อ่าฮะ
เวลาแขกไปใครมาหรือว่าเวลาเจ้าของบ้านจะเข้ามายังตัวบ้านนะครับ ก็จะผ่านตัวสวนตรงนี้ ก็จะช่วยทำให้รู้สึกว่าบ้านร่มรื่นมากขึ้นได้นะครับ อือฮึ อันนี้จะเห็นชัดเจนว่าโอเค พอเราเอากำแพงออกไปแล้วครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่หนึ่งผืน แล้วก็อาจจะมีการปลูกต้นไม้หรือปลูก landscape เพื่อบล็อกเรื่องของฝุ่นเรื่องของมลภาวะต่างๆได้
ทำโรงเรือนก็ได้
หรือทำโรงเรือนก็ได้ครับ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมที่เป็นด้านหน้าของตัวอาคาร จะเห็นว่ามีตัว Pocket Garden หรือมีตัวสวนที่เป็น Welcome Garden อยู่นะครับ
โอ้อันนี้สวยดีเนาะมันเหมือนกับเป็นการเอาต้นไม้มาใส่กับบ้าน modern ให้มันดูเข้ากันได้เลยเนาะเพราะปกติผมเห็นบ้าน
อือฮึ
modern มันจะต้องเหมือนกับอยู่โดดๆอะ
ครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้คือถ้าเราเอามารวมกับตัวที่เป็นต้นไม้แล้วอย่างเงี้ยมันก็ดูดีขึ้น การดีไซน์บ้านหรือว่าการสร้างความฝันในเรื่องบ้านมันไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะออกแบบบ้านนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เราได้ผ่านเพจณัฐฐาแอนโคนะครับ วันนี้ผมกับคุณแบงก์ก็เดี๋ยวขอลาไปเตรียมข้อมูลสำหรับ EP ถัดไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ